คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าในทุกๆวันเราอาจจะกำลังโยนสุดยอดยาสำหรับหัวเข่าทิ้งไปโดยไม่รู้ตัว ยาจากธรรมชาติที่ล้ำค่าเสียยิ่งกว่าแคลเซียมเม็ดแพงๆ ที่เรายอมจ่ายเงินซื้อกันอยู่ทุกเดือน ฟังดูแล้วอาจจะไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ ของที่ถูกมองว่าเป็นขยะ จะมีความลับที่ช่วยให้ขาของเราแข็งแรง ช่วยให้ทุกย่างก้าวเบาสบายและคล่องแคล่วขึ้นได้อย่างไร พวกเราหลายคนนะครับ พออายุย่างเข้าเลข 5 เลข 6 ก็มักจะต้องเผชิญกับอาการปวดตามข้อ โดยเฉพาะข้อเข่า ทุกครั้งที่ลุกขึ้นนั่ง หรือก้าวขึ้นบันไดแต่ละขั้น มันเหมือนมีเข็มนับพันเล่มมาทิ่มแทง ทรมานเหลือเกิน เราต่างก็พยายามสรรหายาบำรุง อาหารเสริมสารพัดชนิด ยอมจ่ายเงินเดือนละหลายพันบาท เพียงเพื่อหวังว่าจะได้ความแข็งแรงของเรียวขากลับคืนมา แต่สิ่งที่เราคาดไม่ถึงเลยก็คือ ทางแก้ที่แท้จริงกลับซ่อนอยู่ในของที่ใกล้ตัวเรามากๆ เป็นของที่แทบทุกบ้านต้องมี แต่กลับไม่มีใครตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริงของมันเลย ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาเปิดเผยความลับที่อาจจะเปลี่ยนวิธีดูแลสุขภาพกระดูกและข้อของคุณไปตลอดกาล เปลือกของผลไม้ชนิดหนึ่งที่ดูเหมือนไร้ค่า กลับอุดมไปด้วยสารออกกิทที่ล้ำค่า มีพลังในการต้านการอักเสบและฟื้นฟูผิวข้อที่จากการศึกษาทั้งในตำรับยาโบราณและวิทยาศาสตร์สมัยใหม่พบว่าประสิทธิภาพของมันอาจจะเหนือกว่าการกินแคลเซียมเสริมเพียงอย่างเดียวหลายเท่าตัวนัก และไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในช่วงท้ายของวิดีโอ ผมได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษไว้ให้ นั่นก็คือสูตรเมนูทองคำ 30 วัน พิชิตข้อเข่าเสื่อมที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ เพื่อใช้ควบคู่กับเคล็ดลับในวันนี้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงสุด อย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อยู่ด้วยกันจนจบเพื่อรับของขวัญล้ำค่าชิ้นนี้ไปฟรีๆ และถ้าหากคุณเชื่อเหมือนกับผมว่าธรรมชาตินั้นซ่อนยาดีวิเศษไว้เสมอ ก็อย่าลังเลที่จะกดไลค์วิดีโอนี้ และช่วยกันแชร์ต่อไปให้คนที่คุณรัก คนในครอบครัว หรือเพื่อนๆที่กำลังทุกข์ทรมานจากอาการปวดข้ออยู่ทุกวันนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปค้นพบกันว่ายาเทวดาที่ว่านั้นคืออะไร สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือ เราต้องรู้ให้เท่าทันและกำจัดศัตรูเงียบ ที่กำลังแอบทำลายข้อเข่าของเราอย่างช้าๆ ในทุกวันออกไปเสียก่อนครับ บางครั้งเรามัวแต่ไปหาของมาบำรุง แต่กลับลืมไปว่าแค่หยุดเติมสิ่งที่เป็นพิษเข้าร่างกาย สุขภาพของเราก็ดีขึ้นอย่างมหาศาลแล้ว ศัตรูตัวฉกาจอย่างแรกที่ผมอยากจะพูดถึง น่าแปลกใจที่มันคือกลุ่มอาหารที่หลายคนยังเข้าใจผิดว่าดีต่อสุขภาพ นั่นก็คืออาหารที่มีน้ำตาลทลายขาว และแป้งขัดขาวในปริมาณสูง ขนมเค้ก ลูกอม น้ำอัดลม ขนมปังขาวขาวขาวสวยร้อนๆ เรากินสิ่งเหล่านี้กันเป็นประจำ บางทีก็เพื่อตามใจปาก บางทีก็เพราะความเคยชิน แต่จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าน้ำตาลและแป้งขัดขาวเมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้ว จะไปกระตุ้นกระบวนการอักเสบขั้นรุนแรงที่เรียกว่าไกเคชัน ซึ่งสร้างสารพิษที่พร้อมจะโจมตีเซลล์ดีๆทั่วร่างกาย และข้อเข่าของเราซึ่งต้องรับน้ำหนักตัวทั้งหมด ก็มักจะตกเป็นเหยื่อรายแรกๆ ผมยังจำเรื่องราวของคุณป้าสมศรีที่อยุธยาได้ดีครับ คุณป้าปวดเข่าเรื้อรังมาหลายปี กินยามาสารพัดก็ไม่ดีขึ้น ท่านชอบดื่มชาเย็นหวานจัดๆทุกวัน พอผมแนะนำให้ท่านลองงดของหวานทุกชนิดแค่2สัปดาห์ คุณป้าก็ตกใจมากที่อาการปวดลดลงอย่างเห็นได้ชัด นี่ไม่ใช่เรื่องมหัศจรรย์นะครับ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ เมื่อเราตัดเชื้อเพลิงที่ไปหล่อเลี้ยงการอักเสบร่างกายก็จะเริ่มกระบวนการซ่อมแซมตัวเองได้ ต่อมาความผิดพลาดอย่างที่2ที่หลายคนโดยเฉพาะผู้สูงวัยมักจะทำกัน ก็คือการกลัวไขมันจนเกินเหตุ เราได้ยินมาว่ากินของมันมันแล้วจะเป็นไขมันในเลือดสูง ความดันสูง ก็เลยพยายามตัดไขมันออกจากมื้ออาหารแทบจะ 100% ซึ่งนี่เป็นความคิดที่อันตรายมากครับ ข้อต่อของเราต้องการน้ำหล่อลื่นข้อเพื่อลดการเสียดสี เหมือนเครื่องจักรที่ต้องการน้ำมันหล่อลื่นนั่นแหละครับ ซึ่งน้ำหล่อลื่นข้อนี้มีไขมันดีเป็นส่วนประกอบสำคัญ เมื่อร่างกายไม่ได้รับวัตถุดิบที่เพียงพอ น้ำในข้อก็จะค่อยๆแห้งลง กระดูกอ่อน2ชิ้นก็จะเริ่มเสียดสีกันโดยตรง ทำให้เกิดเสียงดังกรอบแกบ เกิดอาการปวดและเสื่อมสภาพในที่สุด เราควรเลือกทานไขมันดีจากอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ถั่วต่างๆ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือปลาที่มีไขมันสูงอย่างปลาแซลมอน ปลาทู หรือปลาช่อน ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยหล่อลื่นข้อต่อ แต่ยังมีกรดไขมันโอเมก้า 3 ม ซึ่งเป็นสารต้านการอักเสบตามธรรมชาติที่ทรงพลังอย่างยิ่ง และศัตรูเงียบตัวสุดท้าย ก็คือการบริโภคเนื้อแดงและอาหารแปรรูปมากเกินไป ไส้กรอกหมูย่อกุนเชียงต่างๆ แม้จะสะดวกสบาย แต่ก็มีปริมาณเกลือโซเดียมและวัตถุกันเสียสูงมาก ซึ่งสารเหล่านี้จะยิ่งไปโหมกระพือการอักเสบในร่างกายให้รุนแรงขึ้น ส่วนเนื้อแดงแม้จะให้โปรตีน แต่ก็มีสารพิวรีนและไขมันอิ่มตัวสูง ซึ่งสามารถทำให้อาการข้ออักเสบกำเริบได้เช่นกัน ลองเปลี่ยนมาทานโปรตีนที่ย่อยง่ายกว่าอย่างเนื้อปลา เนื้อไก่ไม่ติดหนัง และโปรตีนจากพืชตระกูลถั่วต่างๆแทนนะครับ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน 3 อย่างนี้ คุณผู้ชมจะรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่หัวเข่าของท่านอย่างแน่นอนครับ เมื่อเราได้ทำการปัดกวาดศัตรูออกจากร่างกายไปแล้ว ทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาต้อนรับพระเอกที่จะมาช่วยกอบกู้หัวเข่าของเรา ยาอายุวัฒนะของคนวัยเก๋าที่ธรรมชาติมอบให้ สิ่งนั้นก็คือเปลือกส้มโอนั่นเองครับ ใช่แล้วครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดแน่นอน เปลือกสีเขียวหรือสีเหลืองคลุคระด้านนอกที่เรามักจะปอกทิ้ง หลังจากที่ได้ทานเนื้อส้มโอฉ่ำๆข้างในไปแล้วนั่นแหละครับ ในตำรับยาไทยโบราณ เปลือกส้มโอถือเป็นสมุนไพรล้ำค่า มีรสปลา ขมอมหวาน มีสรรพคุณช่วยย่อยอาหาร ขับลม แก้ท้องอืด แต่ความมหัศจรรย์ที่วิทยาศาสตร์ยุคใหม่ได้ค้นพบ และทำให้เปลือกส้มโอกลายเป็นทองคำสำหรับผู้ที่มีอาการปวดข้อนั้น ซ่อนอยู่ในสารออกฤทธิที่สำคัญ 2 ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกมีชื่อว่าเพคตินครับ นี่คือใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ ซึ่งมีอยู่มากในส่วนเยื่อขาวๆของเปลือกส้มโอ เพคตินไม่เพียงแต่จะดีต่อระบบย่อยอาหาร ช่วยลดไขมันในเลือดเท่านั้น แต่มันยังมีความสามารถพิเศษเหมือนเป็นกาวชีวภาพ ที่ช่วยปกป้องและเสริมสร้างเยื่อบุต่างๆ รวมถึงกระดูกอ่อนผิวข้อของเราด้วย ลองจินตนาการว่ากระดูกอ่อนของเรากำลังสึกกร่อนนะครับ เพคตินจะเข้าไปสร้างแผ่นฟิล์มบางๆ เคลือบไว้ ช่วยลดแรงเสียดทาน และทำให้กระดูกอ่อนมีเวลาในการฟื้นฟูตัวเอง และสารสำคัญตัวที่ 2 ซึ่งเป็นดาวเด่นที่สุด ก็คือสารในกลุ่มไบโอฟลาโวนอยด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสารที่ชื่อว่านารินจินและเฮสเพอริดิน สารเหล่านี้คือสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เปลือกส้มโอมีรสขมฝาดเล็กน้อย พลังของสารกลุ่มนี้อยู่ที่ความสามารถในการต้านการอักเสบได้อย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าหากยาแก้ปวดทั่วไปทำได้แค่ระงับอาการปวดชั่วคราว สารไบโอฟลาโวนอยด์ในเปลือกส้มโอจะพุ่งตรงเข้าไปจัดการที่ต้นตอของปัญหา คือเข้าไปดับไฟอักเสบที่กำลังลุกไหม้อยู่ในข้อเข่าของคุณ มีงานวิจัยหลายชิ้นชี้ว่า ฤทธิต้านการอักเสบของฟลาโวนอยด์กลุ่มนี้เทียบเท่าได้กับยาแผนปัจจุบันบางชนิด แต่กลับปลอดภัยและไม่มีผลข้างเคียงต่อกระเพาะอาหาร ตับ หรือไตเลยแม้แต่น้อย นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมเปรยไว้ในตอนต้นว่า การทานเปลือกส้มโอนั้นดีกว่าแคลเซียมถึง 10 เท่า เพราะแคลเซียมช่วยได้แค่ทำให้กระดูกแข็งแรง แต่ถ้าข้อของคุณกำลังอักเสบ กระดูกอ่อนกำลังสึกกร่อน ต่อให้กระดูกจะแข็งแรงแค่ไหน คุณก็ยังคงต้องเจ็บปวดและเดินเหินลำบากอยู่ดี เปลือกส้มโอจะเข้าไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือการอักเสบ ซึ่งเป็นสิ่งที่แคลเซียมทำไม่ได้ ผมเคยแนะนำเคล็ดลับนี้ให้กับคุณลุงท่านหนึ่งจากสุพรรณบุรี ท่านเป็นข้อเข่าเสื่อมระยะท้ายๆ เวลาจะเดินต้องมีคนช่วยพยุงตลอด หลังจากที่ท่านลองทานเปลือกส้มโอตามที่ผมแนะนำอย่างสม่ำเสมอเพียง1เดือน ท่านก็สามารถเดินเล่นรอบๆบ้านได้ด้วยตัวเอง ใบหน้าดูสดใสขึ้นมากเลยครับ วิธีการนำเปลือกส้มโอมาใช้ก็ง่ายแสนง่ายครับ ให้นำเปลือกของส้มโอ1ลูก มาขูดผิวด้านนอกสีเขียว เขียวออกเล็กน้อยเพื่อลดความขมอ จากนั้นหั่นส่วนเหยื่อขาวด้านในเป็นชิ้นเล็กๆ จะใช้แบบสดๆ หรือนำไปตากแดดให้แห้งเพื่อเก็บไว้ใช้ก็ได้ครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือนำเปลือกส้มโอแห้งประมาณ1กำมือ มาชงกับน้ำร้อนดื่มเป็นชาได้ทุกวัน หรือถ้ามีเวลาหน่อย อาจจะนำไปทำเป็นของหวานอย่างเปลือกส้ม โอเชื่อ หรือหั่นเป็นเส้น ใส่ลงไปในแกงต่างๆก็ได้ครับ นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังเป็นยารักษาโรคชั้นเลิศอีกด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผ่านมาถึงตรงนี้ เราได้ค้นพบความลับที่ล้ำค่าไปด้วยกันแล้วนะครับ เราได้รู้จักกับศัตรูตัวร้าย 3 ชนิดของข้อเข่าที่ควรหลีกหนีให้ไกลนะครับ ซึ่งก็คือน้ำตาลและแป้งขัดขาว การงดไขมันอย่างผิดวิธี และการทานเนื้อแดงกับอาหารแปรรูปในปริมาณมาก และที่สำคัญที่สุด เราก็ได้พบกับพระเอกขี่ม้าขาวที่จะมาช่วยหัวเข่าของเรา นั่นก็คือเปลือกส้มโอ สุดยอดสมุนไพรใกล้ตัวที่อุดมไปด้วยเพคติน และไบโอฟลาโวนอยด์ซึ่งมีพลังในการต้านการอักเสบและฟื้นฟูข้อต่อได้อย่างยอดเยี่ยม อย่าลืมนะครับว่าสุขภาพที่ดีไม่ได้อยู่ในยาเม็ดราคาแพง แต่อยู่ในการเลือกทานอย่างชาญฉลาดในทุกๆวันของเรานี่เอง และตามที่ได้สัญญาไว้ตอนต้นคลิป ผมขอมอบของขวัญสุดพิเศษให้กับคุณผู้ชมที่ตั้งใจฟังจนจบ และใส่ใจสุขภาพของตัวเองอย่างแท้จริง นั่นก็คือไฟล์สูตรเมนูทองคำ 30 วัน พิชิตข้อเข่าเสื่อมฉบับสมบูรณ์ครับ วิธีการรับก็ง่ายมากๆ เพียงแค่คุณผู้ชมคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ พิมพ์คำว่าขอสูตรเมนูทองคำ ทีมงานของเราจะรีบจัดส่งไฟล์ของขวัญล้ำค่านี้ให้กับท่านทันทีครับ อย่าลืมกดถูกใจ หากรู้สึกว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ ช่วยกันแชร์ต่อให้กับคนที่คุณรัก และที่สำคัญที่สุด กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกท่านและครอบครัวมีสุขภาพที่แข็งแรง มีทุกย่างก้าวที่มั่นคงและเปี่ยมสุข สวัสดีครับ